โอเคครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็กลับมาการ เดี๋ยวกด rank แหละ แต่ว่าตอนนี้ขอเปิด skin ใหม่ของ Tel'annas ก่อนนะ ก็คือ skin F.E.E-X1 Silver Wing นะครับ โอเค ก็เนี่ยนะ เป็น skin limited นะ ตอนนี้ก็รับได้ในทางการเล่นกิจกรรมนะ ก็สวยจัดเลย นึกว่าซีเนียลไป ลุย ก็ต้องไปตรงหน้ากิจกรรมนะ แล้วก็ไปตรงนี้กุญแจ อันนี้ โอเค คูปองเราเตรียมมา 2,300 คูปองไม่รู้จะพอไหม ส่วนมันมีให้เปิดฟรี 1 ครั้งทุก 24 ชั่วโมงครับ ผมก็กดไปแล้วรอบนึงนะ ก็ได้ชิ้นส่วน skin มา ก็เราจะไปอย่างรวดเร็วนะ ก็กด 10 ครั้ง 290 เนาะ ไป ลุย เฮ้ยกุญแจ 2 อันอย่างรวดเร็ว ได้ชิ้นส่วนมากมาย โอเค แต่ปกติพวกอย่างเงี้ยกุญแจอันที่ 5 มักจะได้ยากอยู่แล้ว อันนี้เดี๋ยวเขาให้เราแลกคืนได้ใช่ไหมโอเค สามารถส่งฟรีได้ 3 ครั้ง เรียบร้อย ชิ้นส่วน skin ไม่ชิ้นส่วนฮีโร่ ไป ต่อ กดเลือก ต้อง 6 อันถึงจะแลกถึงจะกดได้ 1 ครั้งเนาะ เอากลับผมบอกมาข้างนอกเฉย โอเค ไปต่อ อีก 10 ครั้ง ลุย โอ้โห ไม่ได้เลย อะไรเนี่ย Executioner Elsu อันนี้คือได้ skin เหรอผมได้ skin เดิม 2 อันเหรอหรือเป็นบัตรเช่าอ่ะ ไม่ใช่บัตรเช่าฉันคือ skin แต่ผมมีแล้วอ่ะ เอามาทำไมอ่ะ <laughs> จบจากส่งฟรีได้ 3 ครั้ง ได้อินเน็ตมา เอาจริงเนี่ยคือถ้าผมยังไม่มีอ่ะผมว่าผมคุ้มอยู่นะตอนเนี้ย แต่คือผมมีหมดแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยไม่อยากได้ โอ้ยชิ้นส่วน skin โอ้ยเศร้า เปลี่ยนเป็นกล่องสีดำมันจะดีขึ้นไหมไปกล่องสีดำลุยอีก10 ครั้งเฮ้ยแค่ได้กุญแจนึงโอเคอยู่โอ้ยเต้นกลัวแห้งโอเคมากมายนี้เดี๋ยวเรากดเปิดอีก10 ครั้งต่อกันเลยแล้วกันแล้วค่อยไปแลกฮะโอ้ยเขาไม่สามารถตัดเงินได้ไปได้อีกอันแล้วตอนนี้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แล้วได้ skin เอลสูงไปกันแล้วคือเราจะเอามาทำอะไรวะ โอเคต่อไปเราไปแลกก่อนเนาะเก็บ skin เอลสูงไว้ขำๆจริงๆไม่ได้ประโยชน์หรอกในการเก็บแลกอันนี้ก่อนเนาะแลกให้หมดโอเคส่งฟรีได้7 ครั้งเพื่อที่จะได้ชิ้นส่วนมาเพิ่มแล้วก็แลกเพิ่มนะครับส่งฟรีได้2 ครั้งเพื่อได้ชิ้นส่วนมาเพิ่มอีกรอบหนึ่งโอ้ยเกม10 ครั้งไปกล่องดำน่าจะช่วยได้ปะวะได้ลิกเตอร์ skin ลิกเตอร์มาซึ่งเราก็มีแล้ว <laughs> โอ้ยเศร้าแลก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 ให้หมดส่งฟรีได้อีก4 ครั้งโอ้ยเริ่มรู้สึกถึงความแห้งได้วิปซึ่งเราก็มีแล้วเศร้าเอาแล้วคูปองไปคูปอง bug ฮัลโหลคูปอง bug หาเพิ่ง bug ดิโอเคไปกดต่ออีก10 ครั้งกุญแจที่5มาเถอะเบาด้ามมีแล้วโอ้ยกุญแจอันที่5เมื่อไหร่จะได้เฮ้ยได้แล้วได้แล้วกุญแจที่5โอเค ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะว่าใช้คูปองไปทั้งหมดเท่าไหร่ สรุปก็คือ ตอนแรกเราเท่าไหร่นะ เรา 2,300 กว่า เหลือประมาณ 573 เดี๋ยวผมคำนวณแล้วก็เอาขึ้นจอแล้วกัน โอเค ก็จะได้ประมาณเท่านี้เนาะ โอเคไปแล้วเราก็แลกเลยดีกว่า กุญแจ 5 ดอก นี่ อย่างเท่ เปล่า เพิ่งกดรับไปเฉย เอา อันที่เหลือก็กดรับได้ใช่ไหม อ๋อ โอเค โอเค รับให้หมด รับให้หมดนะครับ ส่วนตรงนี้ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไอ้พวกเนี้ย อันนี้แลกคืนไปก่อน แลกคืนหนึ่ง เอาได้วิปอีกตัวหนึ่ง คือถ้ามันเป็นโค้ดให้แจกได้นี่จะดีมากเลยนะ คือมันแจกไม่ได้อะเสียดาย โอเค ก็กากบาทใช่ไหม ไปรับที่กล่องของขวัญ รับทั้งหมด เอฟเฟกต์ อ่ะฮะ หินเลื่อนขั้น บัตเตอร์ไฟ อ่ะฮะ บัตเตอร์ไฟ บัตรลดราคาเคส มีแล้ว บัตเตอร์ไฟ ไอของเด็ดมายัง เอ้ย มาแล้ว สบายใจ สบายใจตังอยู่ไม่ครบ ผมเติมไป 1,700 บาทนะ วันเนี้ย แต่ว่าใช้ไม่หมดนี่ เหลือนิดหน่อย ผมว่าถือว่าคุ้มอยู่นะ skin ถือว่าไม่ได้แพงมากอะ สำหรับ skin ระดับเนี้ย ผมว่าประมาณ 1,000 ก็กำลังดีนะ ต้องกดอวดเพื่อนก่อน save ลงเครื่อง พบกับ 199 skin ของฉัน น่อ ได้กรอบโปรไฟล์ ไปที่โมดิว ไป เราก็ต้องไป equip skin ใช่ไหม สวมใส่ เราก็ต้องใส่กรอบใช่ไหม ไปกรอบ ID ไปลาก่อน โอเค ไหน เราไปลองกด test หน่อยดีกว่าว่า skin มันหน้าตาประมาณไหน เป็นยังไง ทดลองไป ทดสอบก่อนนะ ผมยังไม่เคยดู เอฟเฟกต์ skin ตัวนี้เลย แค่เห็นว่า skin มันสวยดี มันเป็นอะไรที่มันต้องมี เพราะ ROV เป็นเกมแต่งตัวนะครับ โอเค ปิดระบบ cooldown แล้วก็เอาตังค์มาเท่านี้ ซื้อรองเท้าวิ่งเร็วก่อนแล้วกัน โอเค ไหนดูสิ เฮ้ย ตอนเดินมันบินได้ เฮ้ย อย่างเท่ ตอนเดินมันบินได้อะทุกคน ผมซูมให้นะแป๊บนึง มันตั้งซูมขึ้นได้ใช่ปะ เนี่ยใกล้ มุมกล้องใกล้ได้ เนี่ยเฮ้ยมันบินได้ ตอนยิงเป็นไง ยิงไม่แน่ใจว่าเหมือนร่างปกร่างแรกป่ะนะ แต่เท่อยู่ เฮ้ย skill 2ก็เท่ ยิงไปแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น missile 3อันเหรอ ulti อ่ะ เฮ้ย missile ได้อยู่ ได้อยู่ skill 1เฮ้ย เสียงเป็นจิ้วๆเป็นเลเซอร์เลยนะ ผมว่าเท่ดิ ผมว่าดีนะ skin เอฟเฟกต์สวยอะ โอเค กลับมามุมกล้องปกตินะ ใช้ได้อยู่ ไหนมีท่า warp ไหม เฮ้ย มีท่า warp ด้วย โอ้โห โคตรคุ้ม skin นี้ ผมว่าคุ้มมาก อย่างเท่เลย นี่ ต่อไปสุดท้าย มันต้องมีท่าตายอ่ะ พวกอย่างเงี้ย ถ้า skin สวยๆต้องมีท่าตายอยู่ มีท่าตายไหม เอากำ ดูไม่ทัน ต้องตายตรงไหนเนี่ย ต้องตายแล้วก็ต้องกดจับจอตรงนี้ไว้ใช่ไหม เฮ้ย จะจับจอ แต่ก็เหมือนจะมีท่าตายอยู่นะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปเทียบกับท่าปกติของมัน แต่ skin สวยมากเลย ตอนเดินก็เป็นบินตลอดเวลานะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ กับ skin ใหม่ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นในเกมดูนะครับ โอเค
ไม่ยอมหรอก
เทวนาถนะ
เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง enictus
<laughs> enictus ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยมาร์ค แค่ skin ก็รู้แล้วใครชนะเปล่าวะ
ไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมไงวะ คือเอาจริงแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยต้องโดน โดนเจ็บไปดิเจ็บไปดิ
เจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเลย
เลือดไม่ลดเกมบัก
เกมบั๊กอะไรวะมาร์ค
มันยิงไม่โดนได้ไงอ่ะ ไม่ต้องไหนนะ เฮ้ยวันฮิวนัดแรกกัน
ไอเกมบั๊กอะ
เอ้า
ได้ first ว่ะ
เอ้า เอ้า ได้ฮิวเนี่ย เชี่ยเนี่ย
ดูเลือดดูเลือดดูเลือด
รูน กาก รูนกาก รูนเริ่มต้น 4,200 รูนกาก
markky เอ้ย
นะผมบอกแล้วตั้งค่าไว้ฮิวแรก มันแน่นอน 100% จริงๆ โอ้ยรำคาญไป โอ้ย โอ้ยความแรกแตกแล้วนะ เกมกาก เกมกาก ยิงแล้วก็ไม่แตก เอามาจบมาดิ มาดิหยอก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  โอ้ย เฮ้ย โอ้ เห็นแล้วท้อยอมแล้วครับ เห็นแล้วท้อยอมเลยครับ เจอแบบนี้
ใช่เหรอวะ
เกิดต่อหน้าต่อตา
โถ markky ขิงหน่อยดิขิงหน่อยดิ ไหนว่า1-1เก่งอะเราอะ
เนี่ยโดนเฟิร์สด้วยกู แพ้ลูนไม่งลูนอะไรวะ เฮ้ยยิงแต่ป้อมยิงแต่ป้อม เฮ้ยเกิดอีกแล้วอะไรวะ เฮ้ยหันไปยิงคลิปที่นี้ เฮ้ยปีโป้เกาหลีจะตีม
No
ยิงอีกนัด
markky โดนไปดิ
ยิงอีกนัดนึง ดูเขาจริงจังขนาดไหนนับเวลา
จริงจังขนาดไหน
ลูนก็ชนะสัตว์เอ้ย ยิ่งจะตามมา
โธ่ markky
ยิ่งเห็น เฮ้ย เอาไปละไม่ไหวแล้วมาดิมาดิ เฮ้ย ปวดหัว เจออย่างนี้ โอ้ยหัวร้อนหัวร้อน
โอ้โห markky
หัวร้อนน่ะแม่งเอ้ย ลืมกดทั้งเกม
markky
อะไรนะ อุ้ยลืมดูเลือดตัวเอง อุ้ยอยู่เลือดใหญ่ ชื่ออะไร ของนี่อะไรนะโกง ไม่ขายทิ้งไหม
เฮ้ยกำ ชิบหายแพ้ปะเนี่ย ยังโอเค โห แม่งพลาดนิดเดียวเอง ว่าจะล่อซื้อนิดนึง โหเวรละ
โอ้ย ทำไมเธอถึงตัวดำดำโย ก็มาดิครับ
ใจเย็นก่อนนะตอนนี้ใจเย็นกัน
เฮ้ยเฮีย เฮ้ย เฮ้ยโอ้
จบเกม easy
เฮ้ย เออจริง ๆ ก็ต้องต่อให้กันแล้ว ต้องไม่จบแล้ว
ต่ออะไรไม่รู้อะกูจบอะ <laughs> โถห้าวมาท้าห้าวมาท้าไงเราอะ ห้าวมาท้า
ฝันดีฝัน
easy นอนแล้วเหรอมาร์ค มาร์คนอนแล้วเหรอ มาร์คฮัลโหลมาร์คอยู่เปล่ามาร์คมาร์ค มาร์คไปไหนแล้วมาร์คฮัลโหลมาร์ค มาร์ค เฮ้ยโหหนีเลยว่ะ <sighs> ก็ประมาณนี้ครับกับการ 1-1นะครับมีเด็ก ห้าวมาท้านะ ก็ตบไป easy ครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ ไว้ถ้าเป็นคลิปอะไรต่อไปก็เดี๋ยวมารอดูกันต่อครับช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยได้ว่างมาทำคลิปก็เลยแบบออกมาช้านิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวันนี้มากแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Let cat me love ตึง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 